คุณผู้ชมคะครั้งที่แล้วค่ะเราคุยกับดร.สมเกียรติถึงความสำเร็จของสิงคโปร์นะคะประเทศเกาะเล็กๆประเทศเกิดใหม่ที่ก้าวขึ้นมาเป็นประเทศชั้นนำของโลกได้ค่ะแต่ถ้าไทยอยากจะพัฒนาตัวเองให้เทียบชั้นกับสิงคโปร์ได้เราจะทำได้หรือไม่นะคะคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI คุยกันเรื่องนี้ต่ออาจารย์มองว่าไทยพอจะมีหวังในการพัฒนาให้เท่าทันกับสิงคโปร์ได้ไหมคะ
การพัฒนาให้ทันสิงคโปร์ในทางเศรษฐกิจนะครับคงจะไม่ง่ายครับแต่ว่าถ้าเราศึกษาดูสิงคโปร์นะครับโดยเฉพาะการแก้โจทย์แก้ความท้าทายในอนาคตครับบางเรื่องก็จะเป็นบทเรียนให้ไทยได้ครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำครับ
ถ้าเราดูจากโจทย์ที่สิงคโปร์เป็นชาติสมาชิกอาเซียนค่ะพอจะมีโจทย์อะไรที่สิงคโปร์กำลังจะต้องรับมือบ้างคะ
ในฐานะเป็นประเทศในเอเชียประเทศในเขตร้อนนะครับสิ่งที่สิงคโปร์จะเจอนะครับก็คือบรรดาแนวโน้มใหญ่ๆคือเมกะเทรนด์นะครับหลายเรื่องซึ่งเมืองไทยก็จะเจอเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูว่าสิงคโปร์มีโจทย์อะไรและรับมืออย่างไรก็จะเป็นบทเรียนสำหรับประเทศไทยได้ครับผมคิดว่ามี3โจทย์ใหญ่รอให้สิงคโปร์แก้นะครับก็คือภูมิรัฐศาสตร์ป่วนโลกรวนโลกร้อนนครรัฐสูงอายุครับ3เรื่องนี้ประเทศไทยจะเรียนรู้จากสิงคโปร์ได้ครับ
อย่างในละแวกอาเซียนเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าชาติมหาอำนาจซึ่งอยู่ต่างขั้วกันก็พยายามเข้ามามีอิทธิพลถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ก็มีคำถามอยู่พอสมควรว่าการ balance อำนาจอยู่ตรงกลางให้พอดีต้องอยู่อย่างไรถ้าถอดจากสิ่งที่สิงคโปร์ทำเขาทำยังไงคะอาจารย์
โจทย์ของสิงคโปร์เป็นโจทย์ยากนะครับเพราะสิงคโปร์พึ่งพาการค้าการลงทุนต่างประเทศและเมื่อสหรัฐนะครับมีข้อพิพาทกับจีนทั้งการค้าการลงทุนเทคโนโลยีครับสิงคโปร์ก็จะเป็นคนที่ถูกหางเลขไปด้วยเขาถึงคาดการณ์ว่ากรณีเลวร้ายที่สุดนะครับ GDP สิงคโปร์อาจจะลดลงไปถึง 10% ครับแต่สิงคโปร์นะครับได้มีความพยายามสร้างสมดุลของมหาอำนาจมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นจีนหรือสหรัฐอเมริกาครับโดยหลักๆก็คือเน้นสร้างมิตรนะครับเลี่ยงผิดใจกับมหาอำนาจครับและเมื่อจะมีประเด็นอะไรต้องพูดคุยกับมหาอำนาจแล้วไม่มีอำนาจต่อรองเพียงพอก็จะยกกติกาสากลขึ้นมาครับการยึดกติกาสากลเป็นวิธีที่การทูตสิงคโปร์ใช้มาตลอดครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำตนเป็นประโยชน์ให้กับมหาอำนาจครับท่านผู้ชมจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเวลาจีนก่อนจะเปิดประเทศพัฒนาขึ้นมานะครับในสมัยเติ้งเสี่ยวผิงนั้นเติ้งเสี่ยวผิงไปเอาโมเดลมาจากไหนคำตอบก็คือเติ้งเสี่ยวผิงเดินทางไปคุยกับลีกวนยูที่สิงคโปร์ครับและก็ได้แนวคิดในการพัฒนาประเทศมาจากสิงคโปร์ทุกวันนี้ถ้าไปที่แม่น้ำสิงคโปร์นะครับก็จะมีรูปปั้นเติ้งเสี่ยวผิงเป็นการรำลึกเหตุการณ์ครั้งนั้นอยู่ครับเพราะฉะนั้นสิงคโปร์ทำตัวเป็นประโยชน์กับจีนทำตัวเป็นประโยชน์กับสหรัฐอเมริกาหลายเรื่องครับมหาอำนาจทั้งสองจึงเกรงใจสิงคโปร์อยู่บ้างครับไม่ใช่หงอตามมหาอำนาจนะครับเหมือนกับบางประเทศครับและในเวลาเดียวกันครับเมื่อมีกรณีต้องรักษาผลประโยชน์ของชาตินะครับสิงคโปร์ก็จะยึดหลักการนะครับและปฏิบัติตามหลักการนั้นอย่างคงเส้นคงวาครับ หลักการเหล่านี้ปรากฏในหนังสือเรื่องการทูตของอดีตทูตสิงคโปร์คือชายากุมารนะครับได้เขียนไว้หลายเรื่องมีกรณีที่สิงคโปร์นะครับลงโทษนะครับโดยการเฆี่ยนวัยรุ่นสหรัฐอเมริกาแล้วอเมริกาประท้วงแต่สิงคโปร์สามารถจัดการผ่านพ้นมาได้อย่างไรหรือการที่สิงคโปร์นะครับไปใช้กองทหารไปซ้อมรบนะครับที่ไต้หวันเพราะประเทศตัวเองเล็กไม่มีที่ให้ซ้อมรบแล้วจีนโกรธขึ้นมาสิงคโปร์หาวิธีจัดการได้อย่างไรของอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นได้ผ่านมาได้เพราะว่ายึดหลักการแบบคงเส้นคงวาและพยายามจะหาทางเลือกใหม่ๆนะครับเพื่อต่อรองกับมหาอำนาจตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการที่สิงคโปร์อยู่ในอาเซียนก็ตามแต่สิงคโปร์ก็จะมองไกลเกินกว่าอาเซียนด้วยคือส่วนหนึ่งทำประโยชน์ให้กับอาเซียนแต่ในเวลาเดียวกันก็ก้าวพ้นอาเซียนด้วยครับด้วยการหาทางเลือกต่างๆเหล่านี้ทำให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองมากพอสมควรครับนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยควรเรียนรู้ให้มีนโยบายต่างประเทศคงเส้นคงวาตัวนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งครับ
ที่ผ่านมาค่ะช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เราก็จะได้ยินว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศต้นแบบของกฎหมายอากาศสะอาดจริงๆแล้วเนี่ยสิงคโปร์เขาทำ เรื่องที่มันเป็นความมั่นคงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องของการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมการรับมือกับภัยจากภาวะโลกร้อนยังไงบ้างคะอาจารย์
กรณี PM 2.5 นะครับสิงคโปร์ก็เรียนรู้ในการจัดการกับฝุ่นพิษ PM ที่ลอยมาจากประเทศอื่นซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นโจทย์ของประเทศไทยและไทยก็ควรเรียนรู้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปแก้จุดนั้นต้องแก้โจทย์ในบ้านตัวเองให้ได้ก่อนเลิกเผาในบ้านตัวเองจึงจะไปบอกให้เพื่อนบ้านเลิกเผาได้นะครับสิงคโปร์มีประวัติในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกรวนโลกร้อนได้ค่อนข้างดีครับแม้จะอยู่ในเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตรครับแต่เมืองสิงคโปร์อากาศเย็นกว่าประเทศไทยนะครับเพราะว่ามีการปลูกต้นไม้เยอะทำให้ลดไอร้อนของเมืองครับและต่อไปนะครับประเทศที่เป็นเกาะอย่างสิงคโปร์จะต้องเผชิญกับการที่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นนะครับน้ำอาจจะท่วมเกาะหายไปได้ สิงคโปร์จึงจะลงทุนครั้งใหญ่โดยเตรียมเงินไว้ 2.6 ล้านล้านบาทแล้วก็มีแผนการตลอดจนมีการดำเนินการไปแล้วบางส่วนครับเช่นการป้องกันชายฝั่ง ภาพที่เห็นนี้ก็คือถนนนิโคไดรฟ์นะครับที่อยู่ใกล้กับสนามบินครับมีการยกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว 80 เซนติเมตรเพื่อรับมือกับน้ำท่วมและให้เป็นคันกั้นน้ำส่วนหนึ่งด้วยครับสิงคโปร์ยังมีการสร้างอ่างเก็บน้ำจืดและสร้างพื้นที่ใต้ดินนะครับสำหรับไว้เก็บน้ำกรณีจะเกิดน้ำท่วมด้วยครับมีการตั้งศูนย์วิจัยน้ำท่วมครับเรียกได้ว่ามีการขยับขับเคลื่อนเพื่อจะเตรียมรับอนาคตต่างๆมากมายครับ ในด้านกฎหมายนะครับก็กลัวว่า ตึกต่างๆนะครับจะจมน้ำนะครับเมื่อระดับน้ำสูงขึ้น จึงมีการออกกฎหมายใหม่นะครับว่าต่อไปนะครับฐานของตึกที่สร้างขึ้นจะต้องสูงกว่าระดับน้ำทะเล 4 เมตร จากปัจจุบันที่สูง 3 เมตรครับและสำหรับตึกสำคัญสำคัญจะต้องสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 5 เมตรเลยครับนี่คือการปรับตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ประเทศไทยควรเรียนรู้เช่นเดียวกัน เพราะดูเหมือนว่าการขยับรับกับโลกร้อนโลกรวนของเมืองไทยจะล่าช้ากว่าเยอะครับ บทเรียนสิงคโปร์เป็นประโยชน์กับไทยได้ครับ
ทั้งหมดนี้ต้องใช้เงินมหาศาลเลยค่ะอาจารย์ แต่ทีนี้ก็น่าสนใจว่าแล้วทำไมสิงคโปร์ถึงยังมี GDP ที่เติบโตได้ดีอย่างมาก ทั้งๆที่เขาเป็นประเทศที่เป็นสังคมสูงวัยก่อนใครในอาเซียนนะคะ
ถูกต้องเลยครับ สิงคโปร์เป็นสังคมสูงวัยก่อนประเทศไทยครับ เมื่อถึงขณะนี้นะครับ สิงคโปร์ก็จะมีคนที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปถึง 20%ครับ ในขณะที่ประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 16-17%ครับ เรียกได้ว่าแก่ก่อนไทย แต่ว่าสิงคโปร์รับมืออย่างไรนะครับ อย่างแรกอย่างที่เราคุยกันไป สิงคโปร์สร้างการศึกษาที่มีคุณภาพ ถ้าเด็กเกิดน้อยลงมีแต่คนสูงอายุวิธีการรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจได้แปลว่าคนต้องเก่งขึ้น สิงคโปร์จึงปฏิรูปการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปรับหลักสูตร ให้เด็กมีสมรรถนะคืออ่านออกเขียนได้คิดเป็นทำเป็นนะครับ และปรับหลักสูตรนี้ทุก 6 ปีให้ทันสมัยครับ หลักสูตรของไทยใช้มาแล้ว 16 ปียังไม่ได้ปรับ อันนี้ก็เป็นประเด็นน่าห่วงครับ สิงคโปร์อยากจะได้ทักษะสูงแต่เป็นประเทศเล็ก วิธีการก็คือจูงใจให้ต่างชาตินะครับเข้ามาทำงานในสิงคโปร์โดยเฉพาะคนที่มีทักษะสูงๆซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ประเทศไทยก็เริ่มทำตามแล้วก็ถือเป็นสิ่งที่ดีครับ และสังคมสูงอายุนั้นต่อไปเมื่อคนไม่ได้ทำงานนะครับก็จะต้องอาศัยบำเหน็จบำนาญและจะมีค่ารักษาพยาบาลเยอะค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะเยอะครับ สิงคโปร์มองเห็นปัญหานี้มานานจึงบังคับให้ประชาชนออมนะครับภาคบังคับ โดยเอาเงินเข้าไปเก็บในกองทุนบำเหน็จบำนาญของส่วนกลางที่เรียกว่า Central Provident Fund นะครับการเก็บเงินไว้ส่วนนี้ก็แปลว่าเมื่อคนทำงานเกษียณแล้วก็จะมีเงินใช้ ไทยก็มีกองทุนประกันสังคม แต่กองทุนประกันสังคมเก็บเงินเข้าน้อยมาก และมีความเสี่ยงจะล้มละลายนะครับในระยะเวลาอีกประมาณ 20 กว่าปี เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกบทเรียนหนึ่งที่ไทยจะต้องเอาสิงคโปร์มาเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างครับ
ฟังจากอาจารย์แบบนี้นะคะ พอนึกย้อนกลับไปในสิ่งที่ผู้นำประเทศของเรากำลังพูดถึง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวเทียบชั้นสิงคโปร์ได้ เช่นโครงการขนาดใหญ่ต่างๆ ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วโจทย์เนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปดูจากความสำเร็จหลายๆด้านของสิงคโปร์เขามองความยั่งยืนเริ่มต้นที่ตรงไหนกันบ้างคะอาจารย์
ถ้าอยากจะยั่งยืนนะครับอยากจะเติบโตในระยะยาว อยากจะกินดีอยู่ดีในระยะยาวครับต้องมองไกลระวังภัยของอนาคตครับสิงคโปร์จะวิตกจริต ตลอดเวลาครับว่าอนาคตจะมีความเสี่ยงอะไรแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวเตรียมคนแล้วก็เตรียมเงินนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าสิงคโปร์จะมีวินัยทางการเงินการคลังอย่างยิ่งนะครับรัฐบาลสิงคโปร์ก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอย่างที่สื่อมวลชนไทยก็ลงข่าวว่าแจกเงินเหมือนกันนะครับคล้ายกับที่รัฐบาลไทยแจกเงินดิจิทัลครับแต่ว่าถ้าดูข่าวต่อไปอีก1เดือนสิ่งที่สิงคโปร์ทำและไทยไม่ได้ทำก็คือต้องมีแหล่งที่มาของเงินเพราะฉะนั้นก็จะขึ้นภาษีสินค้าและบริการนะครับจากปัจจุบันขึ้นเป็น7แล้วนะครับก็ขึ้นมาเป็น8และถึงปีใหม่นี้ก็ขึ้นมาถึง 9% แล้วครับเรียกได้ว่าการจะใช้เงินก็ต้องมีแหล่งที่มาของเงินจึงจะมีวินัยนะครับและในอนาคตถ้ามีความจำเป็นใช้เงินจะได้มีเงินใช้จริงนะครับต้องเก็บเงินวันนี้เพื่อมองอนาคตเตรียมตัวสำหรับอนาคตครับนี่คือบทเรียนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดที่อยากให้รัฐบาลไทย ยึดเป็นอุทาหรณ์ด้วยครับ
ฟังจากอาจารย์มาทั้งสองตอนเกี่ยวกับสิงคโปร์นะคะเราจะเห็นได้ว่าเป็นประเทศที่เล็กมากๆเลยนะคะแต่เมื่อรัฐมองเห็นนโยบายแล้วก็ปูทางไปสู่ความยั่งยืนความมั่งคั่งก็อยู่ไม่ไกลนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ